สวัสดีค่ะวันนี้ Paa Duern ก็มีเมนูใหม่ๆนะคะที่จะมาทำแต่ใหม่สำหรับป้าเดือนนะคะ <laughs> คนอื่นนะเดือนไม่รู้เพราะว่าเขาคงจะทำกันเยอะแยะแล้วล่ะวันนี้ป้าเดือนก็จะมาทำข้าวผัดทะเลนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากก็มี ข้าวสวยค่ะข้าวสวยหุงร้อนๆนะคะแล้วก็มีนี่เลยค่ะ กุ้งสดค่ะกุ้งสดแล้วก็ปลาหมึกค่ะปลาหมึกเนี่ยป้าเดือนก็หั่นเสร็จแล้วนะคะหั่นเรียบร้อยแล้วก็มีหอยแมงภู่นะคะ ทุกอย่างหั่นเรียบร้อยแล้วทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ต้องเอาไปลวกก่อนนะคะให้ความคาวของเขาออกไปก่อนถ้าเกิดว่าเราเอามาผัดสดๆเลยเนี่ย บางคนเขาก็ผัดกันสดๆนะคะแต่ป้าเดือนไม่ชอบป้าเดือนก็คิดว่าป้าเดือนจะเอาไปลวกก่อนเพราะว่า น้ำคาวของเขาอ่ะเขาจะได้ไม่คาวเวลาเราผัดข้าวนะคะ อันนี้ก็เป็นหัวแครอทค่ะหั่นเต๋าอ่ะนะคะสำหรับใส่กับข้าวผัดของเราค่ะแล้วก็มีไข่2ฟองค่ะแต่ป้าเดือนจะใช้แค่ฟองเดียววันนี้ป้าเดือนไม่ใส่ไข่เยอะนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศค่ะมะเขือเทศเก็บมาจากสวนเลยนะคะเนี่ย มะเขือเทศจากสวนเลยแล้วก็กระเทียมค่ะกระเทียมป้าเดือนก็หั่นเรียบร้อยแล้วเอาไว้สำหรับเจียวสำหรับข้าวผัดนะคะแล้วก็มะนาวค่ะต้นหอมผักชีค่ะโอเคค่ะวัตถุดิบของเราก็มีเท่านี้เราไปเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ ป้าเดือนก็ตั้งกระทะร้อนแล้วนะคะป้าเดือนก็จะใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ โอเคน้ำมันเราก็ไม่ใส่เยอะนะคะเดี๋ยวข้าวจะมันไป เราก็ใส่แค่พอดีอ่ะพอดีที่เราต้องการอ่ะนะคะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ กระเทียมที่ป้าเดือนหั่นเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ อุ้ยกระเด็น <laughs> โอ้โหกลิ่นออกเลยค่ะเนี่ย ก็กระเทียมก็เริ่มเหลืองพอใช้ได้แล้วนะคะก็โอเคแล้วล่ะ เขาจะเหลืองเดี๋ยวเขาจะไหม้ไปแค่นี้ก็โอเคเห็นไหมคะกำลังเหลืองกรอบเลยน่ากินดีนะคะเนี่ยวันนึงก็จะใส่กุ้งกับปลาหมึกลงไปเลยค่ะ อย่าเด็นอย่ากระเด็นอย่ากระเด็น ก็แค่นี้แหละค่ะป้าเดือนก็ใส่ตามชอบนะคะ อุ้ยนี่เลยค่ะกำลังน่ารับประทานเลยค่ะเนี่ย จากนั้น Pa Duern ก็จะใส่ แครอทลงไปเลยนะคะเพราะว่าแครอทเนี่ยเขาเป็นผักที่ แข็งกันหน่อยนะคะเราก็จะผัดให้เขาจะได้เอาลงไปก่อนแล้วเขาจะได้นิ่มๆนะคะ แต่ถ้านิ่มเกินไปก็ไม่ไหวนะคะให้เขากรอบๆหน่อย <laughs> เท่านี้ละค่ะ ผัดเท่านี้ก็พอแล้วล่ะ กำลังกรอบๆ เพราะว่าปลาหมึกกับกุ้งเราก็ลวกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้น Pa Duern ก็จะใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ยีๆเขาหน่อยเนาะ เขาจะได้สุกเร็วๆได้ที่เลยค่ะเนี่ย ตะแคงให้น้ำมันไหลลงมาค่ะเพื่อไข่จะได้ สุก โอเคค่ะ นี่ก็ได้แล้วแล้วก็รวมไปเลยค่ะผัดใส่ไปเลย จากนั้น Pa Duern ก็จะใส่ น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะค่ะ2ช้อนโต๊ะนะคะ1ค่ะ2ค่ะ แล้วก็ผงปรุงไม่ใช่ผงปรุงรสค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ช้อนเดียวค่ะ ช้อนเดียวไม่เยอะค่ะ ซีอิ๊วขาวหน่อยค่ะ ซีอิ๊วขาวก็ไม่เยอะนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ช้อนหนึ่งค่ะ แล้วก็ นี่เลยค่ะ รสดีค่ะ1ช้อนชา รสดีคงจะขาดไม่ได้เนาะรสดี <laughs> โอเคค่ะ ทุกอย่างเข้ากันดีเรียบร้อยแล้ว Pa Duern ก็จะใส่ไข่เอ้ยไม่ใช่ใส่ไข่ค่ะขอโทษค่ะใส่ข้าวค่ะใส่ข้าวเลย นี่เลยค่ะ Pa Duอนก็จะใส่ข้าวเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ อุ้ยน่ารับประทานมากๆเลยนะคะเนี่ย ทำกินเองอยู่บ้านง่ายๆค่ะไม่ต้องอะไรมากมาย จากนั้น Pa Duern ก็จะใส่ มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศก็ใส่ลงไปเลยนะคะที่เตรียมเอาไว้นะคะ ใส่ไปเลย อันนี้แหละค่ะ Pa Duern ก็จะชิมรสหน่อยนะคะแต่ Pa Duern จะปิดไฟก่อนนะคะเพราะว่า เสร็จแล้วล่ะแต่ จะ ชิมรสเท่านั้นเอง เพราะว่าเตาเราก็ยังร้อนอยู่ค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ แค่นี้ค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะข้าวผัดทะเลของ Pa Duern ค่ะ ทีเนี้ย Pa Duern ก็จะมาจัดเสิร์ฟกันเลยเนาะ ไปดูตอนจัดเสิร์ฟกันอีกทีเลยนะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะวันนี้ Pa Duern ก็มาทำข้าวผัดทะเลค่ะข้าวผัดทะเลของ Pa Duern วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากอาหารง่ายๆค่ะทานง่ายๆอยู่ง่ายๆของ Pa Duern นะคะเพราะว่ายังไงก็กินคนเดียวอยู่แล้วค่ะ <laughs> มาเด้อค่ะมากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อค่ะมื้อนี้บ่มีหยังค่ะมีข้าวผัดทะเลค่ะข้าวผัดทะเลของ Pa Duern มื้อนี้กับบ่มีหยังเบิ่งเด้อค่ะนี่เบิ่งเอาเด้อค่ะดูสิคะข้าวผัดทะเลของ Pa Duern ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็มี กุ้งปลาหมึกแล้วก็หอยแมงภู่ค่ะดูสิคะ นี่เลยค่ะ ให้ดูหน่อยนะคะนี่เลยค่ะ ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะวันนี้ มีหยังหลายมื้อนี้กินง่ายๆอยู่ง่ายๆกับ Pa Duern เนาะค่ะเนาะแล้วก็ เฮ็ดยากเฮ็ดนั่นหลายกะกินผู้เดียว <laughs> กินผู้เดียวเฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆนี่ล่ะ <laughs> มาเด้อค่ะมากินข้าวเที่ยงนำกันมานะคะพี่น้องค่ะเพื่อนๆอุ้ย <laughs> เพื่อนๆมากินข้าวด้วยกันนะคะ หยิบมะนาวหน่อยค่ะ กินข้าวกันไปคุยกันไปเนาะ กินข้าวไปก็คุยกันไปเนาะ <laughs> Pa Duern ก็อยู่บ้านผู้เดียวอีกตามเคยล่ะค่ะบ่มี ผู้ใดคุยนำก็หาหมู่คุยนี่ล่ะค่ะ <laughs> มาค่ะกินข้าวกัน แซ่บอยู่มื้อนี้ ได้เรื่องอยู่นะ กินคนเดียวก็อร่อยผัดกินคนเดียวก็อร่อยค่ะ กุ้งค่ะ โตกันใหญ่อยู่พอผัดเข้าไปแล้วก็พอลวกแล้วผัดแล้วมันก็เลยน้อยลง <laughs> เพราะว่า Pa Duern ต้องเอาไปลวกก่อนคันว่า Pa Duern เอาไปผัดเลยเนี่ย เวลานั้นน้ำเขาออกเพราะน้ำปลาหมึกกับน้ำกุ้งแล้วก็น้ำหอยเนี่ยเขาออกเพราะน้ำออกแล้วมันก็จะให้เขาเหม็นคาว Pa Duern ก็เลย เอาไปลวกก่อนนะคะพอเอาไปลวกแล้วเขาก็เลย หดลงหน่อยนึง <laughs> ที่จริงอ่ะหลายๆคนที่เขาทำอาหารเขาก็ไม่ลวกก่อนนะคะเขาใส่เข้าไปผัดเลยก็ได้ค่ะแต่ทีเนี้ย Pa Duern แบบชอบแบบ เอาไปลวกหน่อยนึงน้ำคาวเขาจะได้ออกนะคะ ก็จะทำให้เราไม่ค่อยได้กลิ่นคาวของอาหารทะเลเท่าไหร่ค่ะ อยู่คนเดียวก็กินง่ายๆนะคะกินง่ายๆอยู่ง่ายไม่ต้องทำอะไรมากมายถ้าทำเยอะก็กินไม่หมด อย่างแกงหม้อนึงเนี่ย กะว่าจะกินสัก2 วันที่ไหนได้กินได้ตั้ง3 วัน <laughs> อุ่นแล้วก็อุ่นอีกกินแล้วก็กินอีกมันทุกครั้งอ่ะ วันนี้ก็เลยคิดว่าโอ๊ยไม่เอาแล้วพอแล้วทำอาหารที่พอกินดีกว่าก็ เอาแค่เอาเป็นข้าวผัดกันแล้วกันเอาเป็นข้าวผัดกุ้งข้าวผัดทะเลก็นี้ก็พอแล้วสำหรับ Pa Duern นะคะ ก็อร่อยอยู่นะ มานะคะ มาข้าวด้วยกันค่ะ มาเด้อพี่น้องกินง่ายอยู่ง่ายกับ Pa Duern เด้อค่ะ บ่ต้องเฮ็ดหยังหลาย เฮ็ดกับข้าวแล้วก็กินเลยเนาะจักสิเอาไว้เฮ็ดหยังมันสิเย็น <laughs> กินแล้ว ก็สิได้ ก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็อยากเว้าอยากคุยนำพี่น้องเฮานี่ล่ะ โดนเราก็บ่ได้มาเฮ็ดกับข้าวกินนั่นโดนๆก็สิได้มาเฮ็ดกับข้าวกินจักเที่ยนึงเนาะเพราะว่ามื้อใดก็ บ่ค่อยว่างมีหยังก็กินนั่นไปก่อนน่ะนะโดนๆก็ได้เฮ็ดจักเที่ยนึงได้เฮ็ดก็อยากมาเว้ามาคุยนำสู่พี่น้องได้ฟังอยากได้เว้าได้คุยนำกัน ข้าวผัดซื่อๆนี่ก็ บ่มีหยังหลายบ่ได้เฮ็ดหยังหลายเฮ็ดหยังไงบึดเดียวก็แล้วก็ได้กินแล้วข้าวก็ได้แต่อยากเว้าอยากคุยนำนั่นน่ะอยากได้มีหมู่คุยบ่หยังดอก <laughs> เป็นจังไดคะพี่น้องคะ ชอบบ่ข้าวผัดเนี่ย คันชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้คุณเดือนได้เด้อค่ะ แล้วก็ กดติดตามให้คุณเดือนนำ คลิปหน้าเขาจะได้มาเว้ามาคุยนำกันอีกได้มาเจอกันอีกคุยกันแล้วก็จะได้เว้านัวหัวม่วนกันเนาะ จังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Pa Duern ได้เด้อค่ะเด้อ สิได้มาเจอกันอีกค่ะจังไดก็มื้อหน้าก็ อย่าลืมกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ